สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้รายการมองโลกกว้างนะครับดำเนินรายการโดยผมนายแพทย์สลักธรรม โตจิราการก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะยังพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่ยังคุกคามชาวโลกนะครับทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับโดยวันนี้เนี่ยจะขออนุญาตมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของประเทศอิตาลีซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับจนมีภาพที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจะต้องมีรถ ขนศพนะครับออกจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งดำเนินการโดยรถบรรทุกทหารเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย ของอิตาลีเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเล็กน้อย นะครับแต่ก็ยังเรียกว่าไม่ได้พ้นวิกฤตสักเท่าไหร่นะครับซึ่งผมคิดว่าบทเรียนของอิตาลีเนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องพยายามดูแล้วก็ติดตามเพื่อหวังว่าสถานการณ์ประเทศในประเทศไทยเนี่ย จะไม่เลวร้ายไปเหมือนกับในกรณีของประเทศอิตาลีนะครับซึ่ง ในตอนนี้เนี่ย อิตาลีเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการระบาดหนึ่งของโรคโควิด สิบเก้า ในยุโรปนะเมื่อมีการทบทวนกลับไปย้อนหลังเนี่ย ก็เริ่มมีการพบผู้ป่วยที่คล้ายๆโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย นะครับ ตั้งแต่ช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับในอิตาลีนะครับแต่ว่าตอนนั้นในโรคนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักกัน นะครับก็เลยมีไม่ได้มีการเก็บเชื้อไม่ได้มีการส่งตรวจเพียงแต่ว่าลักษณะทาง เจ็บป่วยเนี่ยของคนไข้เนี่ยดูคล้ายคลึงกับโรคโควิด สิบเก้า อย่างเช่นภาพถ่ายเอ็กซเรย์อาการป่วยอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในช่วงแรกที่มีบันทึกอย่างเป็นทางการนะครับว่ามีการเจ็บป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เริ่มจากในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในตอนนั้นอิตาลีก็เหมือนกับประเทศอื่นๆนั่นแหละครับที่ก็จะมีผู้ป่วยที่อา อาจจะเป็นชาวจีนที่เดินทางมาที่อิตาลีหรือชาวอิตาลีที่ไปประเทศจีนและกลับมานะครับหรือคนที่ไปติดต่อสัมพันธ์เนี่ยกับคนจีนนะครับก็ มีเริ่มมีการเจ็บป่วยแต่ว่า นะครับจุดเริ่มต้นของการระบาดครั้งใหญ่ ในอิตาลี นะครับที่เราใช้คำว่าเป็น Super Spreader Event นะครับก็คือเหตุการณ์การระบาดครั้งใหญ่เนี่ย เริ่มต้นนะครับในบริเวณแคว้นลอมบาร์ดีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีนะครับซึ่งเมืองหลักของแคว้นนี้ก็คือเมืองมิลานนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางแฟชั่นของโลกเรื่องของเรื่องนะครับก็คือเริ่มจากว่านะครับ มีผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ย เขา มีอาการเจ็บป่วย นะครับ แล้วก็ไปพบคุณหมอ นะครับปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยคือด้วยความที่อาจจะมีความเข้าใจว่าโรคนี้การระบาดยังอยู่ในทวีปเอเชียเป็นหลักคุณหมอท่านดังกล่าวเนี่ยก็เลยวินิจฉัยว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน นะครับ แต่ปรากฏว่าผู้ป่วยท่านดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับบ้านนะก็มีการไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนทั่วไปเพราะว่าก็คงตอนนั้นก็คงคิดว่าคงไม่ใช่โรคโควิด สิบเก้า ที่มันสามารถที่จะระบาดกันง่ายหรอกครับ แต่ว่า จุดนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการระบาดนะครับในบริเวณทางตอนเหนือของอิตาลีและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วข้อมูลในตอนนี้เนี่ยก็พบว่า ชาวอิตาลีนะครับ มีการติดเชื้อทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน นะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับจากโรคนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับณวันนี้นะครับที่ได้อัดรายการนะครับซึ่งก็คือวันที่หก เมษายน นะครับแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามีอัตราที่สูงมากเลย นะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่มีการระบาดหนักๆนะครับอย่างเช่นจีนนะครับที่มีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสหราชอาณาจักรเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเยอรมนีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นบทเรียนที่มีความสำคัญนะครับว่าให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำเนี่ย นะครับ กับผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราพลาดไปคนหนึ่งเนี่ย อาจจะนำไปสู่การระบาดครั้งใหญ่ นะครับ เหมือนกับที่เกิดขึ้นที่อิตาลีในช่วงแรกเนี่ยรัฐบาลอิตาลีเนี่ยก็ยังไม่ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ความรุนแรงของโรคนี้มากนัก นะครับเพราะว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวโน้มของคนแหละครับที่อาจจะคิด ว่าพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนแต่เมื่อสถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นนะครับเขาก็เริ่ม มีการปิดกั้นพื้นที่นะครับ อย่างเช่นการจำกัดการออกนอกบ้านการงดชุมนุมในที่สาธารณะปิดกิจการและสถานที่สาธารณะต่างๆจำกัดการเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับโดย ตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นในเฉพาะในพื้นที่ตอนเหนือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็เริ่มขยายมาเป็นทั้งประเทศนะครับในวันที่ แปด มีนาคม นะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ต้อง บอกว่าประชาชนชาวอิตาลีเนี่ยยังไม่ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของโรคนี้มากนะครับรวมถึงนักการเมืองบางส่วนนะครับอย่างเช่นกรณีของคุณนิโคลาซิงการเรตตินะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยของอิตาลีแล้วก็เป็นเจ้าแคว้นลาซิโอเนี่ยในตอนแรกเนี่ยก็พยายามที่จะแสดง การสื่อสารไปยังสาธารณชนว่าเนี่ยโรคนี้ไม่ได้ร้ายแรงมากต้องพยายามที่จะ รักษากิจกรรมทางเศรษฐกิจเอาไว้มีรูปที่ท่านเนี่ยไปนั่งกินดื่มอยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองมิลาน ด้วยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าอีกสิบวันต่อมาหลังจากที่ไปกินดื่มนั่นแหละครับก็มีอาการป่วย แล้วก็ไปตรวจก็พบว่ากลายเป็นโรคโควิด สิบเก้า ไปนะครับปรากฏว่าเนี่ยครับก็เลยทำให้เกิดความตื่นตระหนกเนี่ยในหมู่ชาวอิตาลีมากขึ้นแล้วก็บวกกับสถานการณ์นะครับที่ในอิตาลีในตอนนั้นเนี่ยก็คือเริ่มถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดการออกจากบ้านการ งดการชุมนุมในที่สาธารณะปิดกิจการและสถานที่สาธารณะแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาว่าในช่วงแรกเนี่ยการจำกัดการเดินทางเนี่ยยังไม่ได้จำกัดมากนะครับ ก็เลยทำให้เริ่มมีผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยกระจายออกไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศอิตาลีแต่ก็ยังโชคดีว่ารัฐบาลอิตาลีต่อมาเนี่ยเขามีการจำกัดการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับก็เลยทำให้ภูมิภาคอื่นๆนะนอกจากทางเหนือของอิตาลีเนี่ยยังมีผู้ที่เจ็บป่วยจากโรคนี้เนี่ยไม่มากนักเมื่อเทียบกับภูมิภาคทางตอนเหนือของอิตาลีซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดูสภาวะทางเศรษฐกิจของอิตาลีแล้วนะครับคือภูมิภาคทางเหนือเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีความพร้อมมากกว่า เพราะว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นเมืองเวนิสเมืองมิลานอย่างนี้เป็นต้นนะครับในขณะที่ภูมิภาคทางตอนใต้ของอิตาลีเนี่ยเป็นภูมิภาคเกษตรกรรม นะครับ มีรายได้ต่อหัวประชากรเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับโครงสร้างการพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่ได้ดีมาก นะครับก็ยังดีว่าการควบคุมการเดินทางเนี่ยยังสามารถที่จะทำให้โรคเนี่ยไม่ได้แพร่กระจายไปมากช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ควบคุมโรคได้ยากเนี่ยก็คือว่า ในช่วงแรกเนี่ยประชาชนยังไม่ได้ตระหนักนะครับถึงเรื่องของการ ที่จะต้อง พยายามที่จะอยู่ในบ้านเป็นหลักนายกเทศมนตรีในแต่ละเมืองเนี่ยบางเมืองเนี่ยต้องเดินออกไปตามเมืองออกไปในที่สาธารณะเลยนะครับเพื่อไปตรวจดูในเมืองเลยว่ามีคนเนี่ยไปแอบเล่นปิงปองกันอยู่หรือแอบเดินอย่างเงี้ยนะครับในเมืองก็ต้องพยายามไปไล่ให้กลับบ้านไป นะครับหรือว่า นายกเทศมนตรีบางคนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าอัดคลิปนะครับออกทาง ช่องโทรทัศน์ท้องถิ่น นะครับหรือว่าโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ยครับบนพฤติกรรมนะครับซึ่งถ้าไปดูเดี๋ยวโหสีสันมากเลยบางท่านก็บอกว่าเนี่ย ตั้งแต่อยู่มามาอยู่ในเมืองเนี่ย ปกติเห็นนักวิ่งอยู่แค่ยี่สิบคนทำไมมาตอนนี้เนี่ย บางคนเนี่ยดูเหมือนจะวิ่งแค่เริ่มวิ่งครั้งสุดท้ายเมื่อประถมทำไมอยู่ดีๆกลับมาวิ่งตอนนี้เนี่ยบางคน ก็หนักกว่านั้นนะครับบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆนะจะ ต้องออกมาซื้อบุหรี่กันทุกวันเลยหรือไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือในช่วงต้นเนี่ยคือประชาชนก็ยังยังไม่ได้มีความเข้าใจมาก การระบาดของอิตาลีเนี่ยขึ้นถึงจุดยอดเนี่ยในเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ที่ผ่านมานะครับโดยมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนภายในวันเดียว นะครับแล้วมีผู้เสียชีวิตต่อวันเนี่ยมากที่สุดเนี่ยคือประมาณอีกเกือบสัปดาห์ต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยมีผู้เสียชีวิตถึง เก้าร้อยสิบเก้า คน นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ย ต่อประชากรเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับโดยมีอัตราผู้ติดเชื้อเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คนเนี่ยต่อประชากร หนึ่งล้านคน นะครับถ้าเทียบกันนะครับตอนนี้มีประเทศที่ใหญ่ๆเนี่ยที่แซงอิตาลีเนี่ยก็คือจะมีแค่สเปนนะครับที่อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนต่อประชากรล้านคนนะครับ เยอรมนีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนต่อประชากรล้านคนสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนต่อประชากรหนึ่งล้านคนในขณะที่จีนเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าตัวเลขทางการของจีนเนี่ยถูกต้องเนี่ยก็จะคิดว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยห้าสิบเจ็ด คนต่อประชากรนะครับหนึ่งล้านคนนะครับซึ่งก็ต้องมาคุยกันว่าทำไม อัตราการระบาด ของอิตาลีเนี่ยมันถึงได้มากแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่สูง นะครับซึ่ง สิ่งที่เขา วิเคราะห์กันมานะครับก็คือหนึ่งก็คือการขาดแคลนทรัพยากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องช่วยหายใจและก็เตียงในหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับก็ต้อง บอกก่อนนะครับว่าอย่างที่ผมเคยได้บอกไปในตอนก่อนๆของรายการแล้วนะครับว่า ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยบางรายนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะครับที่ ผ่านระบบท่อช่วยหายใจหรือว่าเป็นแบบหน้ากากที่ครอบทั้งหน้านะครับซึ่งเครื่องพวกนี้เนี่ยมันยากที่จะดำเนินการได้ในหอผู้ป่วยปกติต้องเข้าไปทำกันในหอผู้ป่วยวิกฤต นะครับซึ่งถ้ามาดูกันแล้วนะเตียงในหอผู้ป่วยวิกฤตของอิตาลีเนี่ยอยู่ที่แค่มีเตียงทั้งหมดเนี่ย สามจุดสอง เตียงเนี่ยต่อประชากร หนึ่งพัน คน นะครับซึ่งถ้าเทียบกันนะครับอย่างเกาหลีใต้ประเทศที่ได้ชื่อว่าควบคุมได้ดีมากนะครับจะอยู่ที่มีเตียงไอผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย สิบสองจุดสาม เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คนนะครับจีนเนี่ยมี เตียงนะครับ ผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย สี่จุดสาม เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คนนะครับอิตาลีเนี่ยมี สามจุดสอง เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดแปด เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คนซึ่งจะเห็นว่า สถานการณ์การเสียชีวิตที่เรียกว่าหนักๆเนี่ยจะอยู่ในประเทศที่มีเตียงผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย ต่อประชากรเนี่ยน้อยนะครับซึ่งถามว่าไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลนะครับก็คือของไทยเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ เตียงเนี่ยต่อประชากรนะครับ หนึ่งพัน คนนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงอิตาลีนะครับแต่ว่าก็ยังน้อยยังน้อยกว่าของจีนแล้วก็ของเกาหลีใต้ที่ควบคุมได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง อ่าเป็นเรื่องนึงที่อาจจะฝากทางรัฐบาลเอาไว้ว่านอกจากการเตรียมด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นว่ามีการเตรียมเรื่องการกักตัวการอ่าเคอร์ฟิวอะไรต่อมีอะไรแล้วนะครับการเตรียมโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมเตียงผู้ป่วยวิกฤตเอาไว้เนี่ย ถือเป็นเรื่องที่ต้องรีบทำทันทีนะครับผม หวังว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะได้ ทำแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำซะตอนนี้เนี่ยที่ผู้ป่วยกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะ เจอสถานการณ์แบบเดียวกับที่อิตาลีที่หมอจะต้องเลือกว่าจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจกับใครนะครับจะเอาผู้ป่วยคนไหนเนี่ยเข้าห้องผู้ป่วยวิกฤตส่วนผู้ป่วยคนไหนเนี่ยที่ต้องปล่อยให้เสียชีวิตนะครับซึ่งกรณีเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกรณีที่ทำให้ชาวอิตาลีเนี่ยเกิดความสะเทือนใจอย่างมากนะครับซึ่งกรณีที่เป็นข่าวดังก็อย่างเช่นกรณีของบาทหลวงจูเซปเป้เบราเดลลีนะครับซึ่งท่านเป็น บาทหลวงที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับในตอนนั้นเนี่ยทางโบสถ์ของท่านเนี่ย ซื้อเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเพื่อให้ท่านใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยตัดสินใจว่าท่านอายุมากแล้ว นะครับ เก็บเครื่องช่วยหายใจเครื่องนั้นนะเอาไว้ช่วยคนป่วยที่หนุ่มกว่าที่มีโอกาสรอดสูงกว่าจะดีกว่า นะครับท่านโดยท่านเป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับมายังครอบครัวของท่านบาทหลวง ด้วยนะครับนี่คือปัจจัยที่หนึ่งที่ทำให้ อิตาลีเนี่ยมีผู้ป่วยผู้ป่วยแล้วก็ มีผู้เสียชีวิตที่ค่อนข้างมากส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องที่ ว่าชาว อิตาลีเนี่ยมี สัดส่วนประชากรผู้สูงอายุเนี่ยที่ค่อนข้างสูงอย่างที่ผมเคยได้เล่าไปเมื่อตอนเก่าๆแล้วนะครับว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย จะมีอัตราการเสียชีวิตในผู้สูงอายุเนี่ยที่สูงกว่าคนทั่วๆไป นะครับทำก็เลยทำให้อิตาลีเนี่ยเผชิญกับภาวะการเจ็บป่วยที่รุนแรงมากกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่านะครับ การแพร่ระบาดของอิตาลีในตอนนี้เนี่ยจากการที่ พยายามที่จะทุ่มทรัพยากรเข้าไปอย่างเต็มที่ นะครับก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าอิตาลีก็ต้องประสบปัญหาหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการระบาดนะครับที่อิตาลีเนี่ยก็คาดหวังความช่วยเหลือจากบรรดาประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยประเทศอื่นในสหภาพยุโรปเองถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้สำหรับรับมือกับสถานการณ์ที่เลวอาจจะเลวร้ายหรือว่าเลวร้ายไปแล้วในประเทศของตัวเองแล้วนะครับอย่างเช่นเยอรมนี สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส นะครับหรือสเปนก็ตามซึ่งอย่างยกตัวอย่างอย่างสเปนตอนนี้เนี่ยก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับที่แซงหน้าอิตาลีไปละเป็นต้นนะครับกลายเป็นว่าในตอนนั้นเนี่ยประเทศที่ให้ความช่วยเหลือกับอิตาลีก่อนก็จะมีประเทศใน กลุ่มค่ายสังคมนิยมหรือว่าอดีตค่ายสังคมนิยมอย่างเช่นจีน นะครับซึ่งสถานการณ์เขาก็ดีขึ้นแล้วและเขาก็ มีทัศนะว่าหนึ่งเขาต้องการที่จะ เสริมภาพลักษณ์นะครับของเขาให้ ดูดีขึ้นหลังจากที่เดิมเนี่ยถูกชาวโลกวิจารณ์หนักว่า ในช่วงแรกเนี่ยทางการจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางการของมณฑลหูเป่ยในประเทศจีนเนี่ยปิดข่าวจนทำให้โรคระบาดเนี่ยมันระบาด จนลุกลามไปทั่วโลก นะครับ แล้วก็บวกกับสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยทางจีนก็อาจจะเล็งเห็นว่าเนี่ย ถ้าไม่ต้องการให้ผู้ป่วยในประเทศจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น ต้องไปควบคุมโรคตามที่ต่างๆในโลกให้สถานการณ์ดีขึ้นครับส่วนประเทศอื่นที่ช่วย ทาง อิตาลีต่อมานะครับก็คือคิวบา แล้วก็รัสเซีย นะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยเมื่อสถานการณ์ในประเทศอื่นเนี่ยเริ่มอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของเยอรมนีเนี่ยพอเยอรมนีเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้ดีขึ้นเนี่ยก็เริ่มให้ความช่วยเหลือกับอิตาลียกตัวอย่างอย่างเช่นส่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่ารับกระทั่งกระทั่งว่ารับเอาผู้ป่วย ที่มีอาการหนักบางส่วนเนี่ยกลับมารักษาในประเทศเยอรมนี ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้เล่าในตอนต่อไปว่าเยอรมนีเนี่ยเขาสามารถที่จะควบคุมโรคได้อย่างไรสามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างไรอย่างไรนะครับในตอนหน้านะครับแล้วก็ต้องบอกว่านอกจากความช่วยเหลือจากต่างมิตรประเทศแล้วนะครับแล้วก็การที่โรคระบาดมันได้เดินดำเนินไปในระดับหนึ่งจนทำให้มีประชากรบางส่วนเนี่ยเริ่มมีภูมิคุ้มกัน นะครับแล้วก็ผู้ที่เจ็บป่วยบางเสียชีวิตบางส่วนก็คือเอ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยบางส่วนที่หายก็ออกจากโรงพยาบาลทำให้ภาระของโรงพยาบาลในอิตาลีลดลงแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าที่อิตาลีเริ่มควบคุมได้เพราะเขามีการตรวจเนี่ย ที่กว้างขวางขึ้น นะครับซึ่ง เขาตรวจ ไปทั้งหมดนะครับ หกแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับคิดเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับต่อประชากรล้านคนที่ได้รับการตรวจนะครับซึ่งพบผู้ติดเชื้อทั้งหมดประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการตรวจนะครับซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบนะครับก็ต้องถือว่าอิตาลีเนี่ยตรวจได้เยอะ นะครับ อย่างถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่มีอัตราการตรวจต่อประชากรได้เยอะนะครับก็จะมีอย่างแค่สวิตเซอร์แลนด์หรือฮ่องกงเท่านั้นที่แซงโดยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนต่อประชากรหนึ่งล้านคนนะครับส่วนฮ่องกงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้า คนต่อประชากรหนึ่งล้านคนนะครับเยอรมนีที่ขึ้นชื่อว่าตรวจเยอะเนี่ยก็ไล่เลี่ยกับอิตาลีนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสอง คนต่อประชากรล้านคนเกาหลีใต้ที่ได้ชื่อว่าตรวจเยอะที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียยังยังสู้อิตาลีไม่ได้เลยอยู่ที่ แปดพันเก้ ร้อยเก้าสิบหก คนต่อประชากรหนึ่งล้านคนสหรัฐอเมริกาที่ว่าตรวจเยอะแต่ว่าเมื่อมาหารต่อประชากรเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่าประชากรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเยอะก็เลยทำให้ อัตราการตรวจเนี่ย ต่อประชากรล้านคนไม่ได้มากอยู่ที่ ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน คนต่อประชากรล้านคนส่วนไทยเนี่ยคือพูดกันตรงๆนะครับไม่ต้องไปเทียบกับอิตาลีเลยนะครับเราตรวจได้แค่สามร้อยห้าสิบเอ็ดคนต่อประชากรหนึ่งล้านคน นะครับซึ่งถือว่าน้อยนะครับก็น้อยกว่าประเทศไหนบ้างนะครับก็ยังน้อยกว่าประเทศเล็กๆอย่างคิวบาหรืออะไรอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องพยายามที่จะดูตัวอย่างในช่วงแรกอิตาลีก็มีการตรวจน้อยเหมือนกันนะครับแต่ตอนหลังที่อิตาลีพยายามระดมการตรวจจนตรวจได้เยอะก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อิตาลีเนี่ยเขาควบคุมโรคได้นะครับผมคิดว่าเราควรที่จะเรียนบทเรียนจากอิตาลีก่อนที่สถานการณ์เราจะเลวร้ายอย่าง ที่เป็นแบบอิตาลีนะครับซึ่ง ในอิตาลีเองเนี่ยก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับอย่างเช่น ที่เมืองโวนะครับซึ่งเป็นเมืองแรกที่มีการพบผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ในประเทศอิตาลีเลยนะครับตอนนั้นทางการเมืองโวเนี่ยเขาทำการตัดสินใจปิดการเข้าออกเมืองทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ขอการสนับสนุนนะครับจากมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะครับใน เมืองเวนิสนะครับแล้วก็รวมถึง Imperial College ของประเทศอังกฤษด้วยนะครับโดยเขาจับเอาประชากรทั้งหมด สามพัน คนนะครับในเมืองนั้นเนี่ยมาตรวจนะครับปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด แปดสิบเก้า คนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีอาการนะครับก็เลยกักตัวทั้ง แปดสิบเก้า คนผลก็คือไม่มีผู้ป่วย และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในเมืองดังกล่าวเลยนะครับซึ่งโมเดลนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าการตรวจอย่างกว้างขวางจนเจอผู้ติดเชื้อทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการและทำการกักตัวเนี่ย สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยมันบรรเทาลงขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บวกกับการที่ ประชาชนชาวอิตาลีเนี่ยเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการเว้นระยะห่างทางสังคม นะครับมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์ในอิตาลีเนี่ยเริ่มที่จะบรรเทาลงไปบ้างแต่ก็ยังถือว่ายังหนักอยู่นะครับก็ ผมคิดว่าเราคงจะต้องจับตาดูว่าสถานการณ์ในอิตาลีเนี่ยจะสามารถที่จะกลับเข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติได้เมื่อไหร่เพราะนั่นน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ประเทศอื่นๆในโลกว่าสถานการณ์เนี่ยที่มันน่าจะกลับเข้ามาปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งตัวผมเองเนี่ยถ้าคาดเดาจากระยะเวลาของจีนนะครับผมคิดว่าอีกประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยสถานการณ์ของอิตาลีเนี่ยน่าจะบรรเทาลงจนคล้ายๆกับจีนซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับในตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตมาเล่าให้ฟังถึง ตัวอย่างของประเทศอื่นว่าเขารับมือกับเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างไรนะครับเพื่อที่จะเป็นบทเรียนกับประเทศไทยว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดตาม รายการมองโลกกว้างนะครับได้ทาง YouTube ของมองโลกกว้างนะครับ ทาง Facebook ของ UDD news ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ